สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือว่าลัคนามิถุนก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณเดือนนี้นะคะ Four of Cups นะคะ ชาวราศีมิถุนคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เหมือนหงุดหงิด เล็กๆนะคะ เป็นพื้นอารมณ์นะคะ แทบจะตลอดทั้งเดือน อันนี้สาเหตุเนี่ยมันมาจากความรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยพอใจสถานการณ์ ไม่ค่อยพอใจชีวิตปัจจุบันของตัวเองสักเท่าไหร่ ครั้นว่าจะโยกย้ายหรือว่าไปไหนมาไหน หรือว่าจะพยายามขยับขยายให้อะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ย มันก็ดูเหมือนกับว่าทางอื่นๆของคุณอ่ะมันดูมันไม่คุ้มค่าที่จะปรับเปลี่ยนเลยนะ บางครั้งมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบมันคุณเซ็งกับชีวิตอะนะคะ บางทีก็เบื่อ เบื่อโชคชะตาตัวเอง เบื่อคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคนรอบๆตัวคุณน่ะเขาจะมองว่าคุณอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่อะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหน้าไปแล้วจะตอบกลับมายังไงนะคะ อันนี้ในสายตาคนอื่นเขาก็เบื่อๆหน่ายๆคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินคุณได้ไพ่ Empress นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ อันที่จริงมันดีมากซะจนอันนี้อาจารย์งงเลยนะว่าคุณเบื่ออะไรวะเนี่ยนะคะ ดีนะคะ มีโอกาสเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเราได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะคะ ใครค้าขายก็จะมีกำไรมากกว่าเดิมด้วยนะ เรียกว่าปังมากๆในเรื่องของการเงิน ใครลำบากอยู่จะมีผู้ใหญ่เพศหญิงมาให้ความช่วยเหลืออุดหนุนคุณเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัชชานะคะ Three of Wands นะคะ จะมีเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ชิดอาจจะเป็นพี่ๆน้องๆก็ได้นะ มาชวนคุณไปเปิดหูเปิดตาที่ใหม่ๆ อาจจะไปเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะก็ได้นะคะ หรือว่ามาเป็นลักษณะของการเฮ้ยแกลองไปเข้ากลุ่มกลุ่มนี้ดูเนาะ หรือว่าลองไปฟังสัมมนานี้ดูลองไปเรียนเรื่องนี้ เอ่อ ไปคุยกับคนคนนั้นไหมคนนี้ไหมอะไรเงี้ย เผื่อแกจะหายเบื่อ เผื่อแกจะแบบ อ่ะ มีช่องทางชีวิตด้านอื่นๆนะ ให้เลือกขึ้นมาอีกนะ เพื่อนฝูงนะจะพาเปิดหูเปิดตานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ Devil นะคะ ระวังอารมณ์เสียกับคนในบ้านเนาะ ต่อให้คุณพยายามนิ่งๆเงียบๆอะไรก็ตามทีอ่ะ บางทีก็อาจจะเป็นสมาชิกภายในครอบครัวเองอ่ะ ที่มันหาเรื่องให้คุณแบบอารมณ์หงุดหงิดนะคะ อยู่ได้อยู่เรื่อยๆ ระวังพ่อแม่พี่น้องคนในบ้านเราเนี่ยจะไปเชื่อคนนอกบ้านมากกว่าตัวเรา บางทีดูด้วยนะว่าเขากำลังโดนหลอกเงินหลอกทองอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ใครจะซื้อบ้านซื้ออสังหาซื้อรถในช่วงนี้เนี่ย ไปดูของจริง ไปสัมผัสของจริง ไปเช็คอะไรต่างๆให้เรียบร้อย ไม่งั้นมีโอกาสโดนโกงได้สูงนะ ใครจะหาช่างมาซ่อมบ้านมาทำอะไรก็ตามที่อันนี้ก็รวมอยู่ด้วยนะคะ เลือกที่เลือกคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Seven of Cups นะคะ บุตรหลานบริวารลูกน้องนะคะ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะช่างฝันเหลือเกินนะนะคะ เจ้าโปรเจกต์นะ ไอ้นั่นก็อยากทำ ไอ้นี่ก็อยากทำ แต่ทำไม่เสร็จสักอย่างนะคะ นะ เด็กๆคุณที่คุณเลี้ยงไว้ <laughs> นะคะ หมายถึงลูกหมายถึงหลานนั่นแหละนะ ไอ้นั่นก็อยากลอง ไอ้นี่ก็อยากทำ อาจจะขอไปเรียนพิเศษ ขอทุน ขอค่าขนมเพิ่ม แต่ปรากฏว่าอ่ะไปทำ หรือว่าไปเริ่ม ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไม่นานนะคะ ป๊อปแป๊บ ป๊อปแป๊บ ก็เลิกซะละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่ Emperor นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่อะหรือมีผู้ใหญ่มาขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ เวลาไปคุยกับเจ้านาย คุยกับอะไรเงี้ย ขออะไรก็ยากซะเหลือเกิน กฎเกณฑ์เยอะอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Nine of Wands นะคะสำหรับเรื่องของความรักนะ คนโสด ชาวราศีมิถุน ใครเข้ามาช่วงนี้ก็ไม่ถึงตัว คุณไล่เข้าไปหมดอะค่ะนะคะ เหมือนกำแพงคุณสูงมากๆเลย อาจจะเคยเจ็บหนักอะไรหนักมาก่อนนะ ช่วงนี้ก็เลยแบบ โอ้ยฉันไม่ไหวแล้ว ฉันขอเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตฉันก่อนก็แล้วกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ มันเป็นจังหวะของการแบบระวังตัวกันสูงมากนะ ไม่ใครก็ใคร อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ กำลังจับผิดอีกฝ่ายนึงแบบ อื้อหือ ระยะประชิดตัวนะคะ หรือว่ากำลังอดทน กำลังเอือมละอากับใครบางคนกับแฟนคุณนะคะ อย่างแบบ อื้อหือ ขั้นสุดมากจริงๆ ถ้าหากว่าไปทำอะไรล้ำเส้นเนี่ย มีโอกาสระเบิดบ้านแตกกันได้ได้กันได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ ช่วงนี้อาการก็คล้ายๆกันเลยเนาะ ดูเหมือนว่าเขาอาจจะทำผิดซ้ำซากหรือว่าทำอะไรแบบที่ไม่ดีซ้ำๆกับคุณมาอีกนะคะ จนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเซ็งแล้ว คุณไม่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ละ คุณก็ได้ทำแค่แบบดูๆเข้าไปที่ไกลๆอะ อะ อยากจะเข้ามาอยากจะทักก็มาก็แล้วกัน ไม่อยากก็ไปก็แล้วกันละเนาะ ไม่ไหวแล้วไม่อยากจะเอาใจลงไปเล่นอีกแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ชาวราศีมิถุนระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ จากความซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเวลาเดินมือเล่นมือถือเดินลงบันไดก็ระวังดีๆนิดนึงมองทางด้วย อย่าไปเล่นกับหมากับแมวสัตว์เลี้ยงของคนอื่น หรือว่าสัตว์ที่มันแบบสัตว์จรนอกบ้านนะคะ โดนกัดโดนข่วนขึ้นมาเนี่ยนะ อ่า ฉีดบาดทะยักทำแผลเนี่ยไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่เดท คุณอาจจะได้ข่าวทางไกลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะ หรือว่าอาจจะได้ข่าวว่าเออผู้ใหญ่บ้านนู้นบ้านนี้คนเฒ่าคนแก่นะ บ้านนู้นบ้านนี้อาจจะสุขภาพไม่ดีนะ ถ้าไม่เข้าโรงพยาบาลก็อาจจะไปวัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครที่วางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าไปที่ไกลๆไปท่องเที่ยวอะไรใดๆ แผนอาจจะล่มนะ ดีลนี้อาจจะต้องล่มนะคะ หรืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนช่วงเวลาเปลี่ยนวันนะคะ จนบางทีคุณรู้สึกเบื่อ กูไม่ไปละ เลิก อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Queen of Wands นะคะ การงานจริงๆงานอ่ะมันทำงานมันยุ่งทุกวันเลยนะ แต่เหมือนงานคุณอ่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย ส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยหรือการทำเพื่อคนอื่นนะคะ งานช่วยก็มางาน เดี๋ยวก็ต้องไปเป็นเลขาคนนั้น เดี๋ยวก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยคนนี้นะคะ ไปช่วยแผนกนู้นก่อน ไปช่วยน้องคนนี้ก่อน อะไรแบบนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่ The Hangman นะ โชคลาภยังไม่เห็นนะ ชาวราศีมิถุนนะ มีอย่างมากก็กรุบกริบเล็กๆน้อยๆ สิบบาท ยี่สิบบาท พอเป็นค่าขนม ค่าเครื่องดื่ม ค่าข้าวอะไรประมาณนั้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Two of Cups นะคะ ชาวราศีมิถุน ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนมาแอบชอบคุณอยู่อะแต่ยังไม่แสดงตัว ชอบแบบชอบมาก ปลื้มมากๆเลยด้วยนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ชาวราศีมิถุน คุณเก็บใครบางคนไว้ในใจแบบลึกมากๆนะคะ และในเดือนมีนาคมนี้ ประเด็นคนในใจคนนี้นะคะ อาจจะกลับขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไม่ได้บอกว่าเขาอาจจะกลับมาไหม หรือว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะคะ แต่ดูเหมือนการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างของคุณเนี่ย มันจะ มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความรักหรือว่าสิ่งหรือว่าใครบางคนที่ติดอยู่ในใจคุณคนนี้นะคะ เกิดขึ้นด้วย ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมิถุน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย